วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแม่อบเชย สมุนไพรแม่อบเชย เชยที่ไม่เชย สร้างอาชีพ สร้างสุขภาพ สร้างชุมชน ที่นี่ ตำบลไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชุมชนที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ที่นี่เองเป็นบ้านของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแม่อบเชย กลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อสร้างโอกาส สร้างรายได้จากพืชสมุนไพรพื้นบ้าน
สวัสดีค่ะ นางสิริวัลมาสุขนะคะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มสมุนไพรแม่อบเชยนะคะ การจัดตั้งกลุ่มของเรานะคะ เกิดขึ้นมันมีโครงการนวัตวิถีนะคะ เกิดเราก็ดูว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเราสามารถทำอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ สามารถเอาไปจำหน่ายได้นะคะเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะคะ แล้วพอขายได้ต่อเนื่องนะคะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจเพื่อจะเป็นอาชีพเสริมของเรานะคะ ถ้าจะไปได้หรือมีคนส่งเสริมก็ต้องมีการจดวิสาหกิจนะคะ จดปี 2564 มีสมาชิกปุ๊บก็เกิดกิจกรรมเกิดขึ้น คือเราต้องมีกระจายรายได้ให้กับสมาชิกนะคะ คือเราจะทำยังไงให้สมาชิกมีรายได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ได้ไปลงเรียนกับโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นปลูกพืชสมุนไพรสมัยใหม่ หลังจากนั้นเสร็จเราก็ได้ไปอบรมเกี่ยวกับโครงการของศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะเกี่ยวกับเรื่องตัวของพืชสมุนไพรนะคะ แล้วก็องค์ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปตัวของ วัตถุดิบที่เรามีอยู่ในชุมชนแล้วนะคะ ก็คือเราจับเรื่องของมะกรูดนะคะ ซึ่งมันเป็นวิถีของชุมชนอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องมะกรูดนะคะ พอเราได้เรียนรู้เรามีความสุขกับกิจกรรมที่เราทำนะคะ เราก็ได้หาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา เราจะมีการอบรมอาชีพในกลุ่มนะคะ เพื่อจะเอาองค์ความรู้มาพัฒนาแล้วทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์แรกที่เราทำก็คือตัวครีมไพรนะภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะคะ มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่สองก็คือเป็นส่วนของสเปรย์ไพรการที่เราออกตลาดนะคะ ก็จะเจอตัวของลูกค้านะคะ ลูกค้านี่แหละเป็นสิ่งที่นำตัวตอบโจทย์ตัวของผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาของเราได้ก็คือตัวของ มาอยากจะทายาหม่องแต่ไม่ชอบกินหม่อง ส่วนนี้ก็คือเราก็เอาไปตอบโจทย์ฤทธิ์เย็นต่างๆนะคะ มาทำเป็นครีมนะคะ อันนี้คือจะไม่มีกลิ่นหม่องเลย ก็คือในชุมชนเรามีความเป็นอัตลักษณ์ของตัวของต้นปีบนะคะ อยู่ที่โบสถ์หลวงพ่อใหญ่ เราก็เอาตัวของดอกปีบนี่แหละกลิ่นปีบนี่แหละเอามาใส่ตัวของผลิตภัณฑ์ตัวต่อมานะคะ ค่ะถามว่าสมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้อะไรเกี่ยวกับการที่มาร่วมในกลุ่มของเรานะคะหนึ่ง วัตถุดิบซึ่งเรารณรงค์ให้ชาวบ้านปลูกนะคะ เป็นตะไคร้เนี่ยก็คือสมาชิกในกลุ่มนะคะ สามารถเอามาขายได้ที่กลุ่มเราจะซื้อสมาชิกทุกคนนะคะ ที่เอาไปปลูกนะคะ รับรองได้ 100%เราซื้อหมดนะคะ และสมาชิกในกลุ่มนะคะ อันนั้นคือหนึ่งและต้นน้ำเราสามารถอุดหนุนสมาชิกในกลุ่มให้เกิดรายได้นะคะ
โครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกลุ่ม การจัดสรรผลประโยชน์ แบ่งเป็นเงินทุนกลุ่ม 40% 10% เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ 20% สวัสดิการสมาชิก 15% เช่น การจัดทำเสื้อทีม หรือทุนการศึกษาบุตรหลานสมาชิก สาธารณประโยชน์ 10% เช่น ทำเทียนถวายวัด และแจกกล้าพันธุ์สมุนไพรให้กับคนในชุมชน และสุดท้ายปันผลคืนแก่สมาชิก 15%
กิจกรรมของกลุ่มเราไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวของเราคนเดียวนะคะ คือต้องอยู่ส่วนของสมาชิกต้องมีส่วนร่วมด้วยสมาชิกในกลุ่มให้เกิดรายได้นะคะ ส่วนที่2ก็คือการแปรรูปนะคะ แปรรูปของเราก็คือ สมาชิกแต่ละคนมีองค์ความรู้ มีความรู้ภูมิปัญญาไม่เหมือนกันนะคะ สมาชิกอีกคนหนึ่งสามารถทำขนมหวานได้ เราก็เอามาอัดเกี่ยวกับให้องค์ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปของเนื้อมะกรูดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทำขนมหวานก็คือการแช่อิ่มมะกรูดนะคะ มะกรูดแช่อิ่มอบแห้งนะคะ ส่วนของแยมก็จะเป็นป้าเจ๊กนะคะ ก็จะมี การทำขนมหวานก็จะยกให้ป้าเจ๊ก ส่วนเรื่องของเทียนหอม อันนี้เจ้าเทคโนโลยีก็คือชนทิชานะคะ ส่วนของชุติมานี่เขาก็จะเป็นแนวแบบสารพัดประโยชน์สำหรับเรานะคะ สมาชิกในกลุ่มของเราทำได้หลากหลายนะคะ เวลามีแขกมาเงี้ยก็จะมีฐานเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนมาร่วมก็จะได้คนละ500 บาทต่อหนึ่งครั้งการมาเข้าร่วมกิจกรรมฐานเรียนรู้นะคะ ส่วนในกรณีที่เราไปรับงานนอกนะคะ เป็นวิทยากรเราก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ ไม่ได้ดังคนเดียว เราดังกันเป็นหมู่คณะค่ะ ก็คือเราก็จะเอาสมาชิกในกลุ่มของเรานะคะ ไปด้วยกันไปร่วมกิจกรรมด้วยกันพูดว่ามีนักท่องเที่ยวศึกษาดูงานนะคะ อยู่ที่กลุ่มของเราเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการทำกับข้าวนะคะ ก็จะแบ่งแยกกันหน้าที่กันไปว่าคนนี้ทำอันนี้ทำนี้ทุกคนมีรายได้เหมือนกัน และตัวของวัตถุดิบ ซึ่งเอามาทำกับข้าวก็ของคนในชุมชน แล้วคนสมาชิกในกลุ่มเหมือนกันว่า วันนี้คุณปลูกอะไรคุณมีอะไรคุณก็มาบอกขายเราเราก็จะทำเป็นเมนูเกิดขึ้นนะคะ เพื่อจะรับแขกรับคนที่มาดูงานในกลุ่มของเรานะคะ แล้วก็กิจกรรมของเรารับรองได้ว่าไม่มีคนนอกเด็ดขาดค่ะ มีแต่สมาชิกในกลุ่มเท่านั้นนะคะ และการจำหน่ายแต่ละครั้งนะคะ ตอนนี้เรามาส่งเสริมให้สมาชิกนะคะ รับเป็นผลิตภัณฑ์ของใครของมันนะคะ พอเวลาเราออกจำหน่ายปุ๊บเราก็จะมารวมกัน แล้วก็เอาไปออกจำหน่ายเป็นกลุ่มของเรานะคะ
จากวันแรกที่เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์เพียงไม่กี่ชนิด วันนี้วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแม่อบเชย มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายกว่า 10 รายการ เช่น น้ำมันไพล สเปรย์สมุนไพร ยาดม น้ำมันหอมระเหย และยามะกรูด สินค้าของกลุ่มได้รับการรับรองมาตรฐาน อย.และมผช.นอกจากนี้กลุ่มยังขยายตลาดไปสู่ช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก และการออกบูธแสดงสินค้าตามงานสำคัญต่างๆ ด้วย วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแม่อบเชย ไม่เพียงแต่สร้างรายได้ให้กับชุมชน แต่ยังให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กลุ่มมีการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า ลดของเสียจากกระบวนการผลิต เช่นการใช้มะกรูดทั้งผลในการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ นอกจากนี้ กลุ่มยังจัดกิจกรรมเพื่อชุมชน เช่น การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดวัด และการให้ความรู้เรื่องสมุนไพรแก่เยาวชน
เรื่อง BCG นะคะของเราถามว่าเรารักโลกยังไงคะผลิตภัณฑ์ของเราจะทำให้ไม่มีตัวทำให้โลกร้อนเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะมะกรูดเนี้ยผิวเราไปทำเป็นน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมคะเนื้อเรามาทำเป็นอาหารนะคะ เป็นมะกรูดแช่อิ่มอบแห้งเป็นแยม แล้วก็เป็นมะกรูดหยีเป็นต้นนะคะ ส่วนของตัวของวัตถุดิบขั้นตอนสุดท้ายของมะกรูดนะคะ ที่เวลาเรากลั่นแล้วเงี้ยเราก็มาทำเป็นสมุนไพรอบแห้งนะคะ ส่วนน้ำกลั่น พอเรากลั่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ด้านบนจะเป็นน้ำมันหอมระเหย ส่วนด้านล่างจะเป็นน้ำกลั่น เราไม่ทิ้งนะคะ เราเอามาทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นที่ไม่มีนะคะ ส่วนของมะกรูดนะคะบดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของตะไคร้หอมนะคะ พอเรากลั่นเสร็จแล้วนะคะ เรามันจะเหลือตัวของกากตะไคร้หอมนะคะ อันนี้ยังมีโครงการต่อเนื่องก็คือการเอาตัวของ ตะไคร้หอมที่เรากลั่นแล้วนะคะ เอาไปทำให้ไส้เดือนทานก็จะเป็นการรณรงค์ให้ทำเป็นดินไส้เดือน แต่ว่าเป็นแนวสมุนไพรนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมีโครงการเข้ามาอีกแล้วค่ะ ของราชภัฏนะคะ เราจะทำตัวของ ส่วนของตะไคร้เนี่ยค่ะตะไคร้ที่เรากลั่นแล้วนะคะ จะเอาไปทำเป็นธูปนะคะ เพราะว่าอำเภอบางบานของเรานะคะ เป็นถิ่นฐานการทำก้านธูปแต่ยังไม่มีการทำธูปแล้วเราก็จะนำเอาตัวของวัตถุดิบที่เป็นตะไคร้นะคะเอามาทำเป็นธูปหอมนะคะ รับรองได้ค่ะ